Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
เรามาเดินเล่นที่สวนนะคะ
We wanna chase the night,
เข้าสวนนี้
wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
ขอถ่าย หน่อย
Never sleep, never stop.
ดอกแมกโนเลียนะคะ โอ้กำลังตุมเลย ถ้ามันมีแดดสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าก็น่าจะบานแล้วนะเพื่อนๆตุมสวยนะ ต้นนี้จะสวยมาก ต้นนี้ก็ ดอกเขาเรียกดอกอะไรนะ ดอกเคียเชอร์เนี่ย เชอรี่ ต้นเชอรี่นะคะ โอ้ยเดี๋ยวต้องเดินป่าแล้วค่ะ ดอกอันนี้มันขึ้นแล้ว นี่ค่ะ โอ้เพิ่งรู้ เวลามันมีแดดสัก 2-3 วันนะ ต้นดอกอันนี้มันก็ขึ้นค่ะเพื่อนๆเห็นไหม สวยมาก ขึ้นเต็มเลย ได้ยินเสียงนกร้องเนาะ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆสวนนี้นะคะ พอมันมีแดดมา มันเหมือนเรียกชีวิตชีวากลับมาอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ ร้านอาหารนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็น สวนดอกกุหลาบ แต่ว่าดอกกุหลาบนี่มันแตกช่วงหน้าร้อนนะคะ มันกำลังผลิใบเนาะ กำลังผลิใบแต่ไม่ผลิดอก ฝรั่งนั่งกันสองคนผัวเมียแล้วก็มีลูกเนาะ เขาก็นั่งมองสานะว่า เฮียนี่มาทำอะไร <laughs> คือที่นี่เขาจะเป็นเรื่องแปลกมากนะ ถ้าเราจะถ่ายวิดีโอหรือว่าถือกล้องถืออะไรเขาจะเป็นเรื่องแปลก แต่ว่าที่เมืองไทยเราก็จะปกติเนาะ แต่ที่นี่เขาจะเป็นเรื่องแปลกมาก อันนี้ก็อยู่มุมสูงเลยนะ มันกำลังจะบานนะเพื่อนๆดูซิ เห็นไหม แต่ว่าถ่ายย้อนแสงนะ นี่ถ่ายย้อนแสง อ๋อ อันนี้ดอกซากุระค่ะเพื่อนๆ กำลังแตกดอก สวยมาก ดอกกำลังบานค่ะเพื่อนๆ ถ้ามันมีแดดมันก็จะ สวยมากกว่านี้ นี่ที่สวนสาธารณะเราก็จะมีถุงพลาสติกให้ฟรีนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ใส่อะไร ใส่อึน้องหมานั่นเอง เพราะว่าไม่ค่อยมีใครพาน้องแมวมาเดิน เดี๋ยวนะ เราเดินลัดสนามมาตรงนี้ อ๋อ เขาเรียกดอกอะไรเนาะ นี่ ดอกอะไรไม่รู้อ่ะ สวยนะ ไปดูใกล้ๆ นี่ ดอกสีเหลืองวันนี้สามไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรแต่ว่า สวยมาก แตกเต็มเลยนะ แถวบ้านจ๋าก็มีนะแบบเนี้ย คลิปนี้พามาดูดอกไม้ฟูลิ่งนะคะ ฤดูใบไม้ผลิประเทศเยอรมันนะคะเพื่อนๆ สวยๆทั้งนั้นเลย บางต้นก็รู้ชื่อ บางต้นก็ไม่รู้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้คล้ายๆโดมเป็นหอคอยนะคะ เขาไม่อนุญาตให้คนขึ้นไปนะ เขาขึ้นไปข้างบนได้นะ ก็ดูวิวเมืองของเมืองนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ดูต้นนี้ กำลังผลิไปนะคะ มันก็จะอยู่ใกล้ถนนหน่อย ตรงนี้มันก็เสียงจะดังนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเขาเล่นฟุตซอลกันนะคะ ช่วงหน้าร้อน อันนี้ก็จะเป็นแบบดอกทิวลิปเนาะ เดินดู บรรยากาศ นี่ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขา บรรยากาศสดชื่นนะ สวนนี้จะเป็นสวนที่3นะคะ เมืองสาจะมี3สวนนะคะ สวนนี้สวนที่3จะเป็นสวนที่เล็กหน่อย สวนแรกก็จะเป็นแบบ สวนใหญ่เลย มีดอกซากุระเต็มสวนเลย อันนั้น มันกำลังผลิตุ่มๆนะคะ ยังไม่บาน เดี๋ยวบานจะพาเพื่อนๆไปชม สวยมาก จะเป็นซากุระสีขาวนะคะ แต่สีชมพูก็จะเป็นสวนนี้ แต่อาทิตย์หน้าน่าจะบานเต็มต้นละ อันนี้มันบานนิดหน่อยนะคะ แล้วสวนที่2ก็เป็นสวนอีกสวนหนึ่งติดอยู่ตีนเขาเลย อันนั้นก็สวยอีกแบบหนึ่ง ให้ดูอันนี้คือต้นอะไรไม่ทราบนะคะ แต่ต้นใหญ่มากเลย โอ้ยนกก็พากันดีใจ ใบไม้มีใบแล้ว เราจะมีรังอยู่แล้ว <laughs> ประมาณนี้ ไหน อันนี้ก็จะเป็น รูปปั้นโลหะนะคะ กระทิงนั่นเอง นี่ปกติตรงนี้มันจะมีดอกทิวลิป แต่ว่าดอกทิวลิปยังไม่แต่งดอก อาทิตย์นี้เพิ่งจะเริ่มฟูลลิ่งนะคะ เพราะว่ามันเริ่มมีแดด อากาศก็จะสูงขึ้นเนาะ 10 กว่าองศา ขึ้นไปเนาะ ดูไป นี่ก็สวยอีกแบบนะ เห็นไหมเห็นไหม อ๋อ ดอกหญ้า ดอกหญ้า อ๋อ มีแดด ไม่ไฟไม่รถติดก็มาทางนี้นะ มาทางนี้ มาทางนี้ รถไม่ติดนะ เส้นนี้รถจะไม่ติด เลี้ยวด้านนี้ โอเค มาทางลัด จะไปขายขวดนะ ประมาณวันนี้น่าจะมีเพีย 20 นะ สมาชิก ออยโลนะ ออยเธอ ในสมาชิกออยโล เปเซเรีย ตอนนี้ก็จะเป็นย่านต่างด้าวอยู่นะคะ
20.
สวรรค์สิทธิ์ พวกอาหรับหรือว่าพวกโรมาเนียอะไรจะอยู่ฝั่งนี้ เป็นอพาร์ตเมนต์นะ ไปได้ไหมเอ่ย ไปได้ไหม ดูซิ ฮาบัก ฮาบักทั้งนั้นเลยเนี่ย Liegt gut, keine Garten ไม่มีสวนนะคะ จะเป็นตึกแบบนี้มันร้อนนะ ในช่วงหน้าร้อนคือร้อน หน้าหนาวก็คือหนาวเลย
Ja, die Oma früher ihr Haus gehabt.
นี่คนออกมาข้างนอก เยอะแยะเลยวันนี้ แล้วเราก็มาตกเส้นนี้อีกแล้ว เส้นนี้ก็คือเป็นเส้นที่แบบว่ารถติดมากในช่วงวันหยุดนะ เพราะวันนี้วันเสาร์เนาะ แต่วันอาทิตย์ไม่มีรถหรอก แต่ว่าวันเสาร์อ่ะ คนก็จะแห่ไปซื้ออาหารไว้หนึ่งอาทิตย์อะเนาะ ซื้ออาหารตุนกันนะ ตุนกินพรุ่งนี้วัน แล้วก็อีก2-3 วันอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าคนที่นี่เขานิยมซื้ออาหารตุนกันเป็นบางคนบางบ้านซื้อตุนเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ เขาไม่ซื้อแบบบ้านเราอ่ะ บ้านเราซื้อทุกวันใช่ไหม อย่างแม่สานี่บ้านอยู่ใกล้ตลาดก็ไปเดินไปตลาดทุกวันอ่ะ ตอนเช้าก็ไปซื้อปลาท่องโกซื้ออะไรเงี้ย ตอนเที่ยงก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยมันอยู่ใกล้ตลาดไง อ๋อ ไปหาแม่นี่ไม่ต้องอดเลย มีทุกอย่างจะกินอะไรบอกแม่ไม่ต้องทำกับข้าว ไปหาแม่นะแม่เขาแบบกลัวว่าฝรั่งจะกินอาหารไทยไม่ได้เนาะเขาก็จะทำข้าวผัดแบบเหมือนทำให้เด็กอะใส่ข้าวโพดอ่อน แล้วก็ ใส่ไข่อะไรอะผัดเหมือนเด็กแม่ไม่ต้องสโลว์เลยเอาแบบเข้มข้นฝรั่งกินพริกได้ <laughs> ประมาณนั้น มาออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ มาถ่ายคลิป อ้าวทำไมอันนี้รื้อหมดเป็นบ้านร้างนะ ทุบทิ้งเลยนะ